นี่ไปไหนครับ
ไปฉีดหน้าใกล้บ้านมากอยากให้เปิดมานานแล้ว
ฉีดหน้าใกล้บ้าน จริงปะเนี่ย โอ้ไปงั้นเราไปกันดีกว่า
ไป
ไป
นี่จะเป็นการฉีดหน้าที่ชิลที่สุดนะคะ เพราะว่าเดินไปใกล้บ้านมากจริง
จึงแล้ว
ใกล้บ้านไหม
อืม
ใกล้ พอดีที่นี่เปิดพอดีอยากให้เปิดนานแล้ว
อ๋อได้ครับผมขอบคุณมากครับผมริ้วรอยตรงไหนที่กังวลเป็นพิเศษ
พอดีแล้วก็โอเคงั้นมาที่ โอ้อยากตรงนี้หน้าผาก
หน้าผาก
ตรงนี้ไม่ไม่ซีเรียสมาก ดีตรงนี้หน่อย ถ้าเกิดว่าเออเป็นกาก
ครับได้ครับ
ถ้าเกิดว่ายังเหลือๆก็เรียกได้
วันนี้ขวดหนึ่งก็มีหนึ่งร้อยยู มั่นใจชอบไปแล้วโอเคเนี่ยเป็นยาที่แน่นอนมีเช็คจากบริษัทได้เลยนะครับขั้นตอนก็คงไม่ไม่ได้มีอะไรที่ที่ยุ่งยากก็คือเราก็จะทำความสะอาดก่อนแล้วก็ใช้เข็มนะครับผมแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์ปั๊บก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปดูตำแหน่งว่าเอ่อขอตรวจร่างกายดูว่าเราจะต้องฉีดแบบตำแหน่งไหนเท่าแบบบ้าง
ของแท้จากกล่องนะคะ
ครับวันหมดอายุก็จะเป็นปีสองศูนย์สองเจ็ด
ค่ะ ของดีนะคะ ของแท้นะคะเช็คสแกนได้เลย
เราควรแกะให้เลยครับ นี่ก็คือตัวโบท็อกที่สแกนมานะครับ
แกะเองเลยนะคะ เจ็บไหมคะ
ตรงไหนที่สุดนะครับ
ในความรู้สึกคือมันจืดๆกาเล็กเนื้อค่ะแต่คุณหมอมือเบามากนะคะ
ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนเดิม
เวอร์เกิน เสร็จแล้วค่ะ ให้กล่องกลับบ้านเนี่ยนะคะ
อืม
ได้ขวดกลับบ้านนะคะไม่ไปใช้ต่อแน่นอน
ต้องไปใช้ต่อ คือระหว่างสภาพภูมิอากาศระหว่างเดินกลับบ้าน
<laughs> มันชิลมากจริงๆเดินมาฉีดหน้าได้
อันนี้คือเราจะไปอยู่ไหนครับซอยมังกรเนี่ยนไหม
ใช่